<laughs> ทุกคนรอดูคลิป Roblox กันอยู่ใช่ไหมครับ แน่นอนครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Roblox นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนสุ่มได้ผลบิ๊กมัมนะครับ ซึ่งตอนนี้แบบมันเป็นผู้เล่นใหม่มากนะครับ <laughs> มันไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับ เนื่องจากว่าผลบิ๊กมัมนี่คือมันเป็นผลระดับ legend มันไม่ได้หาง่ายๆเลยเว้ย ดูดิผลนี้ดีไหมอ่ะ เอ้ยเอ้ยเริ่มเลยฮะ ผลนี้ดีไหมหรอ เออผลกากอ่ะ เออ เห็นปะ ขอหน่อย <laughs> ทำไมกูดูหน้าด้านจังวะ ดูดิผลกากเหรอคะ <laughs> ตอนนี้เหยื่อเหยื่อเริ่มติดติดติดเบ็ดละเฮ้ยตอนนี้มันมัน drop อะไรของมันไม่รู้อ่ะ เฮ้ยมานี่มานี่เลยเอาเอาผลมานี่เดี๋ยวดูให้ว่ามันกากหรือเปล่า <laughs> นี่นี่มานี่มานี่เอามานี่เดี๋ยวดูให้เออ คือเรามีแบบแต่งตัวเต็มยศขนาดเนี้ยคือแบบมันมันไม่รู้ว่าแบบ คือเขาต้องเชื่อใจเราแน่นอนเว้ยเพราะว่าแบบเราตึงขนาดเนี้ย เอามามา โอ้ดูดิไม่ โอ้ยพวกนี้มัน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 หิวผลโดยธรรมชาติเลยอ่ะเกินไปหรือเปล่าวะ โอ้มันมันไม่ได้วะเฮ้ยโอ้โหดูดิเอาเฮ้ยไอ้นี่เกียนโอ้มันกินไปแล้วว่ะโอ้โห นี่คือสรุปว่าเราจะมาเกียนคนหรือว่าเราจะไอ้นี่วะเฮ้ย ที่หายแล้วมึงโดนแดกไปแล้วเดินแดกไปแล้ว เอาเอาเฮ้ย เฮ้ยเราเราต้องแก้เป็นคนดีเว้ยไม่ใช่ของตัวเองอ่ะเออเป็นไงโอ้โหดูพี่เป็นตัวอย่างไว้ไอ้น้องดูดิ ดูสิเออเห็นไหม โอ้โหดูดิอันนี้อันนี้เกียนครับอันนี้เกียนโอ้โหเกินอ่ะเออเกินเกินอ่ะเกินไปอ่ะเปล่าเฮ้ยเอามามันไม่คืนเลยอ่ะ <laughs> กูเลยอยากชอบเลยวัยรุ่น Roblox ได้ผล legend ทีนี่หายเลยว่ะทุกคน ไม่เป็นไรครับ มาได้ยังวะเนี่ยกูกินไปแล้ว <laughs> โอ้โหเกินว่ะ <laughs> เอาผลดูมา <laughs> ไอ้นี่มันชั่วโดยสันดานเลยนี่ว่ะเอ้ยแล้วจะรับผิดชอบยังไงเนี่ยเออดูสิโอ้ไอ้ร้อยปีมึงไอ้พันปีนี่มึงระวังไอ้เนี่ยเออไม่ดีอ่ะนิสัยไม่ดีว่ะเฮ้ย เกินไปอ่ะเปล่าโอ้จบแล้วอ่ะ <laughs> มันงอแงแล้วไม่ทำไมไอ้นี่มันปากดีวะมึงมานี่ดิมาดิ เฮ้ย วันนี้คือเราไม่ได้เกลียนคนเลยวะ รู้สึกว่าแถวนี้คือไม่มีผู้เล่นใหม่มาสุ่มผลเลยเหรอ มันหายากมากนะครับการที่เราจะสุ่มไปแล้วก็เจอผู้เล่นที่ได้ผล legend แต่ว่านี่คือได้ผล uncommon นะครับ ว้าวนั่นอะไรอ่ะโอ้โห มีชอปเปอร์ชอปเปอร์ <laughs> เราเห็นว่านายได้ผลไม่ดีนะครับวันนี้เราใจดีนะครับเรามีผลดีๆให้นายนี่นายก็รับไปเลยครับนายเบล นายเบลโอ้โหดูดิเขาปลอมตัวแล้ว มีคนแกล้งเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ยนี่มีคนแกล้งเขาอยู่เบื้องหลังแน่เลยเนี่ยเห็นปะไอคนนี้แกล้งเขาอยู่แน่เลยเขาไปไหนละ โอ้โหนอนชอปเปอร์นอนนอนแดกผลนี้ดีกว่าไหมผลนี้ฟาร์มดีกว่านะ เนี่ยเชื่อเราส่วนวิธีฟาร์มก็มาดูคลิปเราได้เลยนะ แต่คือถ้านายไม่รู้จริงๆเนี่ยนายก็ถามเพื่อนนายได้เลยเนี่ยไอคนคนนี้ไม่รู้มันมันเชื่อถือได้หรือเปล่าเนี่ยคนนี้น่าจะไปโลกสองได้ครับแถวนี้มันเงียบกันจังเลยนะมีคนอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยเอาเฮ้ย เฮ้ยมีช้าง <laughs> มีช้างอยู่ข้างบนด้วย นี่ช้างขึ้นไปทำอะไรครับขึ้นไปทำอะไร อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราสุ่มผลแป๊บเหรอเดี๋ยวเราสุ่มผลก่อน ไอ้นี่น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับอะไรเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่แล้วครับ คนนี้น่าจะประมาณว่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยนี่มันผลมังกรทุกคนเอ้ยบ้าว่ะเอาเรื่องนะตอนนี้แบบต่อมเกรียนผมมันเต้นตึบตับตึบตับแล้ววะ <laughs> อันนี้ผลอะไรหรออืม เนี่ยครับไม่ไม่ต้องศึกษาอะไรมาก ว่าผลอะไรอ่ะอืมก็ใช่ผลไดโนเสาร์ครับมันไม่ใช่ผลมังกร <laughs> ดูทรงแล้วเนี่ยไอ้นี่น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ชัวร์เลยฮะเห็นไหมเอามานี่เดี๋ยวดูให้เออเห็นไหมนี่ <laughs> ไอ้นี่มันน่าจะเพิ่งหัดเล่นแน่ๆเลยมันไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยเนี่ยตอนนี้คือแบบกลัวมากกลัวที่คนอื่นจะมาแย่งผลไปมาดิ drop มาดิ drop มา drop มา drop มาเร็ว drop มา เอามาดิ ทิ้งมา
Are you? I bet he's not recording. Are you recording, Crickshaw?
เออ ทิ้งมาดิ <laughs> ได้มาแล้วอ่ะทุกคน <laughs> ดีกินดีโง่กูจะรออะไรวะ ผลดีมากเลย <laughs> ไหนอะเจ้าตัวไปไหนเอา ไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว <laughs> โทษทีนะน้องพี่ไปแล้วพี่ไม่อยู่แล้วเอาผลหนู <laughs> อะไรเนี่ยผลหนูอะไรไม่เกี่ยวโอ้ไม่มีอะไรเลย อะไรอยากอยากได้คืนเหรอ เนี่ยครับเราก็จะนิดออกเลยครับผม <laughs> เอาว่ะทุกคนรอบนี้รู้สึกว่าคนแถวๆนี้ <laughs> ตื่นเต้นกันจังเลยฮัลโหล ว่าไงเพื่อนสุขสบายกันหรือเปล่าเว้ยเนี่ยเห็นปะเรามีผลมังกรอ่ะเมื่อกี้เราเพิ่งได้มาเลย <laughs> ส่วนคนนี้ใช้ผลหนามนะครับส่วนอีกคนนี้ก็ใช้ผลแมมมอสนะส่วนอีกคนนี้ไม่รู้ว่าเขาใช้ผลอะไรวะเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะผลดีผลดีไหมเหรออ๋อ ผลนี้ไม่ดีอ่ะไม่ไม่คือเปลี่ยนไปเลยอ่ะอืม รู้สึกว่าตอนนี้จะมีคนสุ่มผลอยู่นะครับไม่รู้ว่าเขาสุ่มทำไมอ่ะเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมีคนสุ่มได้ <laughs> ผลนี้ดีไหมอ๋ออ๋อผลกากาแล้วกันพิมพ์ยากชิบหายเลยอย่าพิมพ์ว่ากากเฉยทำไมเป็นสีแปลกเหรอก็สีแดงมันจะกากเออนี่เห็นปะบอกแล้วว่าสีแดงมันจะกากเห็นไหมถ้าสุ่มได้เป็นสีแดงคือจะกากโอกาสดับได้โคตรยากเลยแต่ประเด็นก็คือมันจะกากมาก ผลกากสุดเหรอไอ้เชื่อด้วยเหรอเฮ้ยทำไมมันมันมันเกินไปละ ดูดิแถวนี้รู้สึกว่าจะมีคนแบบอะไรปะเนี่ยใช้ผลเลิฟเต็มไปหมดเลย เอ้ยเอามาดิเอามาเอามาดิตอบมา drop มาเดี๋ยวนี้ ไอ้ drop มาอย่างนั้นแหละนี่อ่า เห็นปะเออผลกาก งั้นเราทิ้งแล้วเออดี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 ขอบคุณมากนะทีหลังไม่ต้อง <laughs> เออขอบคุณมากครับทุกคนโอ้ดูดิ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นพวกหิวโหดนะครับ <laughs> เออดูเหมือนไอ้นี่มันมันเพิ่งรู้สึกตัวเว้ย ฮัลโหล ชิบหายแล้ว โดนหลอกแล้ว โอ้จบแล้วเออไอ้นี่มันฉลาดว่ะไอ้คาตาคูริเออคาตาคูริอะไรเนี่ย เอาหมดกู เอาหมดกูมาใครจะให้เราวะ ดีไม่ให้อ่ะ ไอ้โรนโอ้เกินมึงด่ากูอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยอยากได้ปะได้แหละอยากได้ปะฮัลโหลฮัลโหลได้แหละอยากได้ปะ เนี่ยเนี่ยนะทิ้งไว้ให้แล้วเนี่ย เอาไอ้มันได้ปะมันได้ทุกคนโอ้มันได้คืนแบบกับว่าจะทิ้งซะเลยโอ้ไอ้นี่มันเหลี่ยมเยอะว่ะ ดีดีจัดดีดีดีแหมรอบนี้เรามีผลอะไรวะเออเอามาแลกกัน นี่แป๊บนึงดิเราหลอกมันมันจะนี่ปะ จำไว้สีแดงดีสุดอ๋อ เออแลกกับผลนี้ปะนี่ไงผลอะไรอ่ะเออผลที่โหดสุดในเกมโอ้ มันคือสีอะไรแม่ เออมันคือสีทองเก่งกว่าแดงเออ <laughs> ไอ้มันเชื่อคนง่ายอย่างวะ ไอ้นี่โดนแล้วว่ะโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยเราใครฆ่ากูเนี่ยเอาเก็บอืมเรียบร้อยทันปะวะทันปะวะเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ตายเมื่อกี้ตาย ทันไหมทันไหม อ่าทันครับผมโอ้โหนึกว่าจะตาย เนี่ยไอ้นี่มันแบบอะไรอ่ะมีแต่พวกไก่อ่ะดูดิเออมันแบบพวก พวกอยากได้ค่าหัวประมาณเนี้ยเออเอามาก่อนดิมันมันไม่คุ้มนะเนี่ย drop ก่อนมันก็ไม่คุ้มดิเออเอามาก่อน มา <laughs> รู้สึกว่าไอ้นี่มันไม่ยอมคนง่ายๆว่ะเอามาก่อนเอามาก่อนเอามาเอามาเอามาดิเอามา เฮ้ยเอามาก่อนงั้นไม่ต้องเอานี่เราจัดตบแบบละครไทยเลยนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบไม่ trade เลยนะเพราะว่าอันนี้เป็นผู้เล่นใหม่มันน่าจะไม่ได้เติม game pass เอา legend แรกแลฮ่าเฮ้ยมึงหุบปากไปเลยไอ้นี่มึงหุบปากไปหุบปากหุบปากเร็วเร็วเร็วเนี่ยเอามามาเร็วเร็ว มันไม่เอาเลยนี่ไงเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยขยับมาดิมาดิมาดิเออเอามาดอกมาดอกมา อ้า ครับบุยกูไม่ให้หรอกไอ้เออกูไม่ให้หรอก นี่เห็นปะนี่ อยากได้เหรออยากได้เหรอครับ อยากได้เหรอไอ้ควายหมดคืนมา ไอ้นี่มึงโง่อย่างไวอ่ะมึงโง่ซ้ำสองเลย เฮ้ยมาดิมานี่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  คนไม่วิ่งตามเต็มเลยเนี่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 ยเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนาะแม่ ไอ้นี่แม่งขับอย่างเดียวเลยดูดิเป็นไงเออเนี่ยผลมังกรเนี่ยกินดิเนี่ยกินดูกินดูรับรองว่าดีมากเลยนะผลมังกร เออนี่แหละคือผลมังกร โหดมาก มันโหดมากเลย เฮ้ยมันบอกว่าได้ไปผลมังกรอะ เอาฮัลโหลทำไมมังกรไม่บินวะ โอ้โห <laughs> บินไม่ได้ โอ้ไอ้เหี้ยนี่ก็สุดไว้ทำไมกูมันเกลียดจังวะฮัลโหลไม่ใช่ไดโนเสาร์ เออเนี่ยเห็นเปล่าเออเนี่ยมันบินได้เห็นเปล่าเนี่ยเออมันบินได้มันบินได้เนี่ยลองบินดูเนี่ย <laughs> ทำไมไม่เกลียดคนไม่พันจริงๆวะเนี่ย กูบอกแม่กูได้ <laughs> ใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วเชื่อคนใกล้ยัง อันเนี้ยนี่ปะนี่นี่ผลใครวะเนี่ย <laughs> กูไม่เล่นแล้วเกมบอกเว้ย เออจบแล้วเฮ้ยยังมีคนดีอยู่นะเนี่ยคอยคอยนี่วะเอามันออกไปแล้ว เอาละครับทุกคนก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ได้ผลโบจิมาอีกหนึ่งผลแล้วก็ผลมังกรนะครับแต่รู้สึกว่าจริงๆเราเกือบจะได้สามผลแล้วแต่แต่อาจจะมีผิดพลาดนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ